ใช่ไหมคะ
องค์ใหญ่แล้ว ส่องได้ปะวะ
มองดูจนตาลายเลย
คือถ้ายุคนี้เขาเรียกว่าเบี้ยครู
พักแล้วครับ พักยก
เบี้ยแก้ตัวครู
เรียกครู
องค์ครูองค์ครู
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่
องค์ครูองค์ครู
แล้วที่แค่เห็นพระที่อยู่ด้านบนนี้ก็โอ้โห
โอ้พญานาคแล้วครับเนี่ย
คือยักษ์แล้วนะครับ
พระพิมพ์นาคปก
นาคปกนาคปก
ครับ แล้วออกแบบได้โอเคด้วยนะ มีหน้าปกและด้านบนเป็นหน้าเป็นอีก
ครับผม
ข้างบนเป็นพระอีก
พระนาคปกเนี่ย
เหมือนกันเนี่ย
คือพุทธศิลป์อย่างนี้นะครับในยุคปัจจุบันนี้เราไม่เห็นว่ามีการ คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ
ก็ยังไม่เห็นตามวัดอื่นนะ
ไม่เห็น
ยังไม่เห็นตามวัดอื่นนะครับเพราะว่าพุทธศิลป์พวกนี้ เรายังไม่เห็นตามวัดอื่น
อาจารย์บอยนี่ดูอะไรให้ส่องให้ดูอะไรครับ
ดูที่องค์พระเนี่ยครับ
องค์พระนะครับ
ดูองค์พระเนี่ย
องค์พระครับ
ของใหม่นะครับต้องตึงนะครับแล้วก็ไม่มีร่องรอยอย่างนี้
ทำไมถึงเราต้องดูองค์พระก่อนเพราะเราหนึ่งเราไม่เคยเห็นพุทธพิมพ์นี้ใช่ไหมครับเราก็จะคิดว่าพุทธเป็นพิมพ์แปลกแล้ว
ค่ะ พิมพ์แปลก เออ
เฮ้ย
ใคร
ใช่หรือเปล่า
ใครส่งพิมพ์นี้ประกวดได้รางวัลวะ
ใช่หรือเปล่า ติดชัวร์
ติดชัวร์ผมชอบแบบนี้
เพราะว่าเจอกันไม่กี่องค์ก็จะมีของคุณหญิงรู้สึกจะมีของพี่มิตร
ใช่
พี่มิตร
พี่มิตรมีพิมพ์นี้
มีด้วยใช่ไหมคะ
มีครับแต่ของเขาเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง
มีเพื่อนแล้วคุณหญิงมีเพื่อนแล้ว
ค่ะ มีเพื่อนแล้วเออ
นะครับนั่นลักษณะ
ต้องไปแข่งกันที่หนึ่งที่สองเลย
หนีกันเองครับ <laughs> หนีกันเอง แล้วเนื้อหาเขามีความเหี่ยวย่นนะครับมีคราบลักที่เหี่ยวย่นมีคราบของแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าแคลไซต์เกิดขึ้นพวกนี้มันเก่า มันไม่ใช่ว่าอุปโลกแล้วก็อุปโลกแล้วแต่งพระพิมพ์นี้ขึ้นมา พระองค์พระเขาเก่า ไปดู
ก็ คุณหญิงวันปกติถ้าไม่มีประกวดพระอยู่ไหน
ก็อยู่ที่จตุจักร2มีนบุรีค่ะ
กำลังปรับปรุงบ้านเป็นศูนย์พระเครื่องนะครับแล้วก็จะขายอยู่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่จตุจักรมีนบุรีก็จะขายเฉพาะกรอบ
กรอบพระอย่างเดียวค่ะ
คุณหญิงกรอบพระของหญิงนี้มีทุกชนิด
มีทุกชนิดค่ะมีทุกไซส์
กรอบจตุคามมีไหม
มีค่ะ
กรอบจตุคามคนเราเริ่มมา
มีอันใหญ่ๆอ่ะนะ
ใหญ่ๆก็มี
มีค่ะ
แต่ก่อนนู้นนะก็
มีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งสแตนเลส
แต่ก่อนจะกรอบจตุคามนี้วางปุ๊บหมดปั๊บ
ขายดีเมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้โอ้โหนานๆมาทีเนี่ยโอ้โห
ไม่แปลกครับเดี๋ยวนี้เพราะมันมีพระสมเด็จองค์ใหญ่ขึ้นเขาเรียกองค์เครื่องขึ้นก็ไปใส่สมเด็จ
ค่ะ ใส่สมเด็จ อืม
ไม่ได้ใส่จตุคามแล้วเปลี่ยนไปใส่สมเด็จแทน อันนี้เนี่ยทันยุคเช่นเดียวกัน
คุณหญิงเคยเจอคุณมิตรยัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวคุณหญิงจะได้เจอคุณมิตรในงานประกวดพระนะครับ
ค่ะ
จะได้คุยกันว่าคนคอเดียวกัน
อืม
อันนี้ก็เบี้ย
แปลกคนละอย่างนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เบี้ยครูเหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็น
เบี้ยแก้ตัวครู
เบี้ยแก้ตัวครู
องค์ครู
อัน นี้เขาเป็นเนื้ออะไรคะอาจารย์
เขาเรียกตัวเลยเขาเรียกตัว
ตัว
อันนี้ตัวเขาอะตัวเขาดั้งเดิมตัวเขาเป็นหอยเบี้ย
ตัว ตัว
อ๋อแต่ว่ามาประดับ
แต่เขาลงหอยมาประดับมุก
เออ
มาประดับมุกเพื่อสร้างเขาเรียกว่าสร้างมูลค่า
ค่ะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
ใช่มีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่
อืม
ตัวนี้เป็นมุกนะครับไม่ใช่เรซินแต่ถ้าเป็นของใหม่มันจะเป็นเรซิน
ครับ
พลาสติก
มันจะเป็นเรซินเป็นพลาสติก
ที่ว่าเออเหมือนกับว่าที่ลอกได้
เป็นสติกเกอร์ <laughs> สติกเกอร์แปะ
พลาสติกเกอร์เหรอ
อะนะ
เป็นสติกเกอร์เรซินแปะ
ที่อาจารย์เคยบอกว่าลอกได้
อ๋อนี่
ใช่
อะนะ
อันนี้เป็นหอยมุก
ที่มันลอกหลุดได้
อาจารย์ลองส่องดูอันนี้ลอกได้ไหม
เนี่ย ไม่ได้ครับเนี่ยมันเป็นเปลือกหอยมุก
อ๋อ ค่ะ
หอยมุกครับ
ครับเนี่ยเป็นหอยมุกเพราะมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่
เฮ้ยของปลอมมี
ค่ะ
มี
มีครับมี
ก็ ของปลอมเกิดจากของแท้ได้รับความนิยม
แสดงว่าเขาคงคิดว่าพระพวกนี้น่าจะมีโอกาสไปข้างหน้าเขาก็เลยทำของปลอมขึ้นมา
อ่า ครับ
ของเลียนแบบดีกว่าบอกของเลียนแบบขึ้นมาแต่
ครับ
พอเลียนแบบมันเลียนแบบไม่เหมือนคือมันไม่ได้วัตถุมันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นเปลือกหอยมุกครับแล้วคราบลักเนี่ยลักเป็นลักเก่า
ค่ะ
มันไม่ใช่พลาสติก
ค่ะ
นะครับ เนี่ยเก่า ถึงบอกเราไม่ต้องแปลกใจครับพระสมเด็จในกลุ่มของวังหน้าแล้วมันมีหลากหลายพิมพ์มาก มันอาจจะมีสิ่งที่เรายังไม่คาดคิดอีกเยอะเยอะแยะ
ค่ะ
เป็นหลังเป็นอุ
ของผม ถ้าผมต้องใช้ของอาจารย์บำเพ็ญ
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่
นะครับอาจารย์บอกว่า ยิ่งแปลก
ยิ่งแท้
ยิ่งแพ้
ยิ่งแท้และก็ยิ่งถูกยิ่งแท้อีก
<laughs> ยิ่งถูกเลย
ยิ่งให้คนและให้คนแล้วทั้งคนถามนะครับ
เออ
อันนั้นยิ่งแท้
นะครับเนี่ย
พระพิมพ์อะไร
ความแวววาวของมุกอ่ะของเปลือกหอยมุกเห็นไหมครับเขาจะมีแวววาวเนี่ยถ้าเราดูให้เข้าใจนะครับมันจะเป็นเนี่ยเขาเรียกเหมือนปุยเมฆแคลไซต์เขาจะเป็นปุยเมฆแต่ถ้าเราสามารถเอาข้อมูลเนี้ยไปดู พระที่เป็น เนื้อปูนเปลือกหอยได้
ครับ เอาตรงนี้ไปเป็นข้อมูลใน
ไปเป็นข้อมูลในการดูพระเป็นลักษณะของปูนเปลือกหอยที่จะเกิดขึ้นในเนื้อพระได้ว่าเวลาแคลไซต์ขึ้นกับพระปูนเปลือกหอยหรือว่าหอยมุกเนี่ยมันจะขึ้นแบบไหนมันจะขึ้นเป็นปื้นขนาดใหญ่อย่างนี้หนาแน่น
เป็นลักษณะ
ค่าตัวนี้อ่ะนี่ตัวนี้อยากนำเสนอมากเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ แต่
มันไม่
ผมอยากดูองค์ใหญ่มากกว่าอาจารย์บอย
นี่เหรอคะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์ใหญ่ผมอยากนำเสนอมากว่าพระพวกนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มันไม่มีในระบบ
โอ้โหเฮ้ยเนื้อไม่มีในระบบเลย
มันหายไปแล้ว เหลือไม่มีในระบบเลย แล้วก็เจอน้อยมาก
ค่ะ
สำหรับคนที่ปรามาสว่าเก๊นะครับคุณลองอธิบายหน่อยว่าเม็ดเขาเม็ดอะไรนะ
เม็ดไอ้ที่เป็นเม็ดสีพวกนี้
มันเป็นอะไร
เม็ดอะไรมันคืออะไร
เป็นคืออะไร
ผมยังไม่อธิบายให้ข้อมูลแล้ว
เอ้ยคุณหญิงอันนี้เปิดสัก100ได้นะ
สัก100 ล้านเหรอคะ
คุยกับไอ้คนที่เปิด 200พี่ครับ200หนึ่งนี้เนื้อเท่านี้ไหม
200 เอออันนี้ของหญิงร้อยเดียวเองเหรอ
ใช่
100 ล้าน
ดูเนื้อดูครับ
นะครับ
เออ
มีมวลสาร
เนี่ยไอ้ที่เขามา
คือ
เยอะแยะโอ้โห
โรยๆเนี่ยคือเป็นแร่รัตนชาติพวกผงพลอยนะครับผง
ค่ะ
โอ้โหเฮ้ย
พลอย
นี่เป็นผงใช่ไหมคะ
เป็น
มัน
อาจารย์
พลอยที่เขาเหลือจากการเจรไนครับ
เป็นผงพลอย
อ๋อที่
เป็นผง
แล้วเขามาใส่
เป็นผงพลอย
พลอยเลย
เป็นผงพลอยนะครับ
โอ้โหอลังการมาก
คือใครคิดว่าเก๊นะครับหามาขายเลยนะครับรับซื้อหมดทุกองค์
เขาเป็นผงพลอยที่มาใส่อยู่ในเนื้อพระนะ
รับคือในราคาองค์ละ100 200นะครับแต่จะขายเป็นองค์ละหมื่นนะครับ
อืม
ที่บอกว่าที่เราอยากนำเสนอคือพระชุดนี้มีน้อยเจอไม่เยอะเจอไม่เยอะนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เฮ้ย มันได้สมชื่อว่าเป็นลังพิเศษ
บางพิเศษถึงได้สมชื่อกับเป็นละ
ลังของผู้สูงศักดิ์จริงๆสูงกว่าผู้สูงศักดิ์อีกทีหนึ่งนะ
ใช่ครับ
<laughs> คือ
รอผู้ใหญ่ใจดีมารับหีบอยู่
มีครับผู้ใหญ่ใจดีมีอยู่กำลังดูอยู่
คือไม่แปลกใจครับทำไมหีบนี้มันมีมูลค่าสูงเหมือนที่น้องหญิงเปิดไปเป็นหีบเป็นหลักล้านมันต้องเป็นระดับนั้นเพราะว่ามันมีความหลากหลายอยู่ในนี้
ค่ะ แล้วก็มีมูลค่าทั้งนั้น
แล้วก็มีความพิเศษ มันมีความพิเศษของในพระแต่ละองค์
เอ้ยองค์นี้เขาเปิดองค์เดียว100 ล้านยังได้เลยนะ มันหมายถึงถ้าพูดว่ามีองค์เดียว
อืม
เนี่ยครับเนี่ยคือส่องอย่างเงี้ยมันแท้เลย
ค่ะ
ไม่มีใครเอาเศษอัญมณีมาทำ
อืม
เศษพลอยนะ
ณปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำนะครับ
นะครับ และตัวแท้อีกอย่างนึงคือในเกาหลี
เฮ้ยคุณหญิงคนนี้คุณหญิงคุณต้องแยกไว้นะเดี๋ยวถ้าคุณวางไว้ที่ร้านอันนี้โดนแน่
อันนี้ไม่ได้ไว้ที่ร้านค่ะอันนี้ไว้ที่บ้าน
ที่บ้าน
ไว้ที่แผงไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ครับเก็บไว้ที่บ้านใส่ตู้เซฟไว้อย่างดีเลยครับ
คุณอันนี้คุณหญิงผมอนุญาตให้เปิดแผงหน่อยนะครับ
เนี่ย
เปิดแพงเลยได้เลย
เห็นไหมครับความหนาแน่นเนี่ยหนาแน่นของพลอย
เปิด นี่คุณคุยได้ว่าใครมีพระสมเด็จนะครับ
ค่ะ
ส่องหาเม็ดนู้นเม็ดนี้นะครับนี่เม็ดโอ้โห
ต้องมีอย่างนี้
นี่เม็ดที่
มีแต่ละเม็ดด้วยดูเม็ดเลย
นี่คือเม็ดที่เราส่อง
ครับ
พอเราดูมวลสารเขามีมวลสารอะไรประกอบ และด้านหลังเป็นตามหามงกุฎ
จบเลยครับ
ตามหามงกุฎรัชกาลที่4
การราชกร
เนี่ยอันนี้พอเราเห็นตามงกุฎ
โอ้ยอันนี้ยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีก
จบเลยองค์นี้ครับ
อันนี้คือตาประทับวาระการสร้างนะครับ
คนที่เก็บพระสมเด็จนะครับที่มีพิพิธภัณฑ์นะครับคุณมีอันนี้หรือเปล่าคุณต้องซื้อเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะครับ
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้องต้องมีให้ศึกษา
เนี่ยคือมันเก่าครับมันเก่าทันยุค
ค่ะ
อันนี้เหนือกว่าเปลือกหอยมุกอีกนะครับ ที่อะไรอันนั้นนะไข่มุกอะนะครับ
เปลือกไอ้ลงมุกเหรอครับ
ไม่ใช่ที่เป็น
ไข่มุกลาตู
เปลือกหอย
เนื้อหอยมุกเนื้อ
เนื้อหอยมุกเหรอคือเนื้อไข่มุกลาตีอ่ะ
อ่า
มันเหนือกว่าครับเพราะว่าเนี้ยมันเขาไม่ได้ลงเนื้อหอยคนละแบบกันแต่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
คนละแบบกัน
กลุ่มวาระการสร้างเดียวกัน
อันนั้นมันเป็น เรืองแสงใช่ไหมไข่มุกราตรี
อันนั้นจะเรืองแสง
และไอ้ที่เขาวอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ไอ้ขาวก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
ก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่ง
อันนี้เหนือกว่าแล้วครับเพราะอันนี้ มี คนสร้างมีฐานะเลย ไม่ธรรมดา
ต้องบอกว่ามีอันเลย
มีอันจะกิน
มีอัน มีอันเลยนะครับ มีอันเลย ทั้งชุดเนี่ยคือแท้ทั้งชุดเนี่ย
ครับ
แล้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปกโพ
ค่ะ
พิมพ์ปกโพใช่ครับนี่เป็นพิมพ์ปกโพก็เป็นพิมพ์
โกโก้เล็กโก
เป็นปกโพย้อย
เฮ้ย
ค่ะ
ปกโพย้อย
แสดงชุดนี้มีหลายองค์เหรอ
มีหลายพิมพ์ครับมีหลายพิมพ์มีหลาย
มีหลายพิมพ์
มีหลายพิมพ์อยู่
พิมพ์ มีหลายพิมพ์
อันนี้นะครับ การพิมพ์ปกโพย้อยตรงนี้นะครับ ไปรับรองพิมพ์ปกโพย้อยอื่นๆ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปขอกินข้าวฟรีด้วยครับ
นะครับ คือรับรองตรงอะพิมพ์ทุกพิมพ์
ค่ะ
ที่มีในกลุ่มวังหน้า ที่เราเจอในกลุ่มของวังหน้าจะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์อะไร
ที่ใน ค่ะมีเหมือนกัน
พิมพ์ทั้งหมดมีเหมือนกันแล้วถ้ามันไม่มีตัวตนจริงเขาจะเอาเศษอัญมณีเศษพลอยมาใส่ทำไม
เอาเนื้อพิเศษมาใส่ทำไม
เนื้อพิเศษมาใส่ทำไมแล้วกลุ่ม
อาจารย์บอยนั้นลูกปัดเหรอ
ลูกปัดพวกนี้เป็นลูกปัดใหม่แต่สร้างอยู่ในยุคของรัชกาลที่4ก็
ลูก
ไม่ใช่ธาราวดี
คือยุคของสมเด็จไม่ใช่ธาราวดี
ครับ
อ๋อ
นะครับไม่ใช่ธาราวดี
แต่ไม่ได้ใหม่เกินไม่ใช่ใหม่ปัจจุบันนี้
ไม่ใช่ใหม่อย่างนี้ไม่ใช่ใหม่ปัจจุบันแต่เป็นใหม่ในยุคไปเปรียบเทียบกับยุคธาราวดีนะครับถ้ามันไม่ใช่ลูกปัดธาราวดี
ค่ะ อันนี้ต้อง ยุคไหนคะอาจารย์
ยุครัตนโกสินทร์ครับก็คือยุคของรัชกาลที่4นั่นแหละครับที่ 4ที่5
อ๋อรัตนโกสินทร์ ค่ะ ค่ะ
คุณหญิงครับ อันนี้เปิดสักหลัก อย่าให้ต่ำกว่าแสนนะ
องค์นี้ใช่ไหมคะ
ครับ คนที่เปิดคนที่ได้หีบนะครับ ในหีบมีพระชุดนี้นะครับ
ค่ะมีค่ะ
รับรองไหม
มีค่ะรับรองค่ะ
รับรองมีพระชุดนี้นะครับ ที่หีบใบละล้านนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับมีพวกแร่รัตนชาตินี่คือจบปิดประตูเกตยิ่งกว่าเพชรยิ่งกว่าทองที่พี่ลำไยตื่นเต้นอีก
ค่ะ โอ้
<laughs> มันยิ่งกว่าทองกว่าพี่ลำไยตื่น
เฮ้ย
เพราะเพราะเม็ดมัน
เต้นอีก
อาจารย์บอก
ก็ใหญ่นะอาจารย์
เม็ดใหญ่
คนที่สั่งสร้างเนื้อนี้ต้องมีอำนาจพอสมควร
ต้องมีฐานันดรสูงพอสมควรเลยแหละ
มีฐานันดรสูงและอำนาจด้วย
ได้ครับฐานันดรต้องสูงสักเลยแหละเพราะเป็นผู้สูงศักเลย
หรือถ้าเป็นเจ้าของพิมพ์ขอเลือกก่อนเลย
เออใช่
แล้วไม่ว่าครับเขาเป็นเจ้าของในเขาอาจจะเป็น ผู้ที่ออกทุนตัวนี้ด้วยซ้ำไป ออกทุนที่เอาวัตถุชนิดนี้มาใส่ แล้วก็ต้องเอาไปไว้ที่บ้าน
วิเคราะห์ได้หลายอย่างนะครับ
เขาอย่างเดียว
คือพอมาดูพระชุดนี้นะครับทำให้เราลืมพระเนื้อปกติ คือพระเนื้อที่มีเนื้อมวลสารอย่างเดียวนะครับ
มีเม็ดมวลสารน้อย
แทบจะจบเลย
เอาเป็นว่าย้อนกลับไปต้นคลิปที่บอกว่าทำไมพระพวกนี้ถึงมีพุทธคุณสูงนี่แหละคือนะ
ๆค่ะ
ตรงนี้คือณที่เราส่องเข้าไปแล้วนี่คือณของพระสมเด็จวังหน้า นี่แหละคือความที่มีพุทธคุณสามารถเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปบูรณาการได้ไหมว่าทำไมพระชุดนี้มีพุทธคุณสูงเพราะเขามีมวลสารหลากหลายมวลสารที่มีค่ามีราคา
ค่ะ
โอ้โห
มันเป็นการลืมเนื้อพระแบบธรรมดาธรรมดาพื้นๆไปเลย
ลืมไปเลย
ลืมไปเลย
คือไม่ติดตาเลย
เจอ เจอนะ
ใครบอกว่าพระสวยนะครับ สวยอย่างนี้หรือเปล่า สวยซึ้งอย่างนี้หรือเปล่า มีมวลสารให้ค้นหา นี่นะครับ ถ้าพี่พิสูจน์มาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเลย
ค่ะ
แล้วกลุ่มพวกนี้ถ้าพูดกันตามหลักภาษาชาวบ้านเนี่ยส่องซึ้ง สวยซึ้ง นะ
เห็นชัดทุกเม็ดเลย
สวยซึ้งต้องเป็นแบบนี้นะครับ อาจารย์บอย
ครับ
อันนี้เขาโรยหรือใส่ทั้งเนื้อเลย
ไปโรยที่บล็อกไม่พิมพ์แล้วค่อยกด
คอยปั๊ม
แล้วค่อยกดปั๊มนะแล้วเขาโรยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
สม่ำเสมอด้วยนะครับ
ด้านหน้าและด้านหลัง
มีทั้งหน้าทั้งหลัง
มีทั้งหน้าทั้งหลัง
คุณหญิงมีของมีค่า
แล้วกลุ่
อันนี้ถ้าไม่น่าชวนมาส่องเลย
มพระพวกนี้นะผมให้ข้อมูล
ไม่น่าชวนมา
เอ้ย
นิดนึง
ไม่น่ามาชวนคุณหญิงมาส่องพระเลย
ค่ะ วันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไปถึงคุณหญิง
ขอสักองค์
200 2ไม่ขอสักองค์สององค์ตอนนี้
เออ จะได้รู้ว่าได้จะได้เมื่อก่อนนี้ได้เลย
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนนี้แจกเลย
กลุ่มนี้ผมเคยเจอเมื่อตอนศึกษาพระใหม่ๆแรกๆแล้วก็หายไป
ค่ะ
คือผมไปทำคลิปเองเนี่ยก็เจอน้อยมากนะครับ มีของช่างเอสห้วยแถลงพอมีนะครับแต่ก็ไม่เยอะเท่านี้นะครับ
ค่ะ
นี่กลายเป็น rare item ไปแล้วครับ
<laughs> วันนี้มี
โอ้โห
เนี่ยและพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ยอดขุนพล
เดี๋ยวก่อน พิมพ์ยอดขุนพลอีก
ยอดขุนพลด้วย
โอ้โหเฮ้ย
สุดยอดเลยจริงนี่หายากมาก
คือทำให้ยอดขุนพลที่มีอยู่พิมพ์เนื้อปกตินะครับ แท้ไปเลย
ซีดไปเลยครับซีดไปเลย
ไม่ใช่ซีดธรรมดาครับคือแท้ไปเลย
แท้ไปเลย
แท้ไปเลยครับว่าพิมพ์นี้
มีอยู่จริงแต่จริงๆนะมันก็มีอยู่จริงแต่
มีอยู่จริง มีอยู่จริง
มีอยู่จริงมีอยู่จริงครับ
ยิ่งตอกย้ำความแท้เข้าไปอีก
ครับผม
ค่ะ
นะครับตอกย้ำความแท้เข้าไปอีกแต่ว่าสร้างความชัดเจนมากขึ้นอีกว่ามีการ
ชัดเจนเลยครับ
สร้างพระชุดนี้หรือว่าพิมพ์นี้ขึ้นมา
ค่ะ
นะเหมือนกันเลยลงอันเศษอัญมณีเศษพลอย
โอ้โห
หนาด้วยนะอาจารย์
ครับมี
ลงละเอียด
เยอะ
ลงเยอะมากครับ
เลย
ไม่ใช่หนาธรรมดาเยอะ
เอ้ยคุณหญิงต้อง
เยอะ
เยอะมาก
เอาไปใส่กรอบแล้ว
เยอะ
ค่ะใส่กรอบ
ใ
เยอะ
อยู่แล้วเหรอคะ
ส่กรอบเลี่ยมกรอบแล้วก็เปิดให้มันแรงนิดนึง
ค่ะ
เยอะครับผมเรียกว่าพิมพ์พิเศษเนื้อพิเศษ
เดี๋ยวเปิดกล่องให้หมด
เนื้อพิเศษ
อันนี้ต้องแยกต่างหากเลยนะ
แล้วข้าง
ไม่
แยกเก็บ
หลัง
แน่นะไม่น่าแนะนำคุณหญิงเลย
<laughs> จะได้ของ
ไปแกล้งหลอกขายเหมาหมดได้ไหมเนี่ยสัก
200 บาท
5,000 นี้โอ้โห
เออ เอาเลยเอาเลยตอนนี้
เอาเลยเอาเลย
ตอนนี้เหรอฉลาด
ตอนนั้นไม่รู้
ตอนนี้อีกฉลาดขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยแต่ก่อนนู้นถ้าคนเหมา คงไป
<laughs> ไป
ปล่อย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 แน่นอนครับปล่อย
ไป ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้พอมาสั่งนี้นะครับ
พอเรามาเช็คแล้วเราก็รู้ค่าแล้วไง
ถ้าไม่มีหกหลังไม่ต้องมานะครับไม่ต้องถาม
เนี่ยคือเก่าอ่ะมันแท้แบบอัตโนมัติไปเลยครับแท้ทั้งวัตถุแท้ทั้งอายุ เรามาดูภาคเนื้อพื้น
นี่โอ้โหเนื้อพื้นกลอยไปเลย
สมเด็จสมเด็จทั่วไปครับ
อืม
ดูสมเด็จ
แต่อันนี้ก็เป็นยุคต้นๆใช่ไหมยุคแรกๆใช่ไหม
ยุคแรกๆครับมีการเนี่ยมีโค้ดระฆังก็คือมีวาระการสร้างเป็นการซ่อมหอระฆังนะครับ
ค่ะ
มีอ้าว สมเด็จมีโค้ดระฆัง
มีพระระฆังก็เหมือนวัดระฆังครับ ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ครับ
นี่นะครับ พระสมเด็จมีการตีโค้ดตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ
เนี่ยครับ
นี่แตกรายงานเลย
แตกรายงานเป็นแตกเป็นท้องทุ่งท้องนาครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้เป็นพระเขาเรียกว่ากลุ่มพระสายวัด
อืมนี่สายว่า
พระสายวัดสายวัด
อาจารย์บอยเดี๋ยวองค์ใหญ่องค์นี้
มาครับมาเดี๋ยว
อย่ายืดเยื้อนะ
มาครับ
เดี๋ยวชั่วโมงแล้ว
นะครับ
เอายาวแล้ว
58 นาทีครับ
นะครับ
เอาสรุป
เนี่ยสรุปความเก่าก่อนมันเก่าคือมันมีการแตกลานพวกเนี้ยมันเก่านะครับ แต่ถ้าเราเอาไปดูกับพระสายวังอย่าไปดูนะมันคนละแบบกัน
ค่ะ ต่างกันเลย
มันคนละแบบ
ทำให้หมดเสน่ห์เลย
มันซึ้งคนละอย่างมันซึ้งคนละอย่าง
อาจารย์บอยลองเอาสององค์มาขึ้นจอเปรียบพร้อมกันเลยไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่เอาภาพดิภาพเอาเฉพาะภาพ
อ๋อเปรียบเทียบกัน
มัน
เปรียบเทียบเฉพาะภาพนิ่ง
อ๋อจากภาพนิ่ง
เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า
พี่เทพโหดร้ายจังเลย
โหดเหี้ยมครับ
โหดเหี้ยมมากเลย
เนี่ยไม่สงสาร
ไม่สงสารพระมั่งเลย ไม่ใช่เรื่องไม่ต้องสงสารผมหรอกครับไม่สงสารพระมั่งท่านมั่งเลยโอ้โหเอามาเทียบกันอย่างนี้ตายแล้ว
ไม่ต่างกันเลย
คือโอ้โหอาจารย์เนี่ย
โอ้โหคนละโลกเลยครับนี่ครับ
อาจารย์บอยดึงลงมาบ้าง
เดี๋ยว
นี่นะครับ
นี่ครับเทคนิคใหม่ๆครับ เจ้าที่
พี่TraiThepโหดร้ายมากเลยโหดร้ายมาก
คือสององค์นี้ อีกองค์หนึ่งนี่เซียนขาย100 ล้าน เขาเคยเปิดกันนะครับแต่องค์นี้หลักแสน คุณจะเลือกเอาไหนเลือกเอาเองเลยนะครับ
ผมก็เลือก100 ล้านไปก่อนครับ
เพราะงั้น ผมมาเจอองค์นี้เขาก็หมองเลยครับ
ได้
เอ้ย
โอ้โห
องค์นี้หมองเลย
มองเลยธรรมชาติ
องค์นี้แหละองค์นี้แหละ
นี่ธรรมชาติ
อันเนี้ย
อันนี้พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ชาวบ้านครับมันไม่เหมือนกันใช่ครับเป็นพิมพ์ชาวบ้าน
สุดเลย ยุคแรกเลยใช่ไหมคะอาจารย์ บล็อกจอบ้าน
กับบล็อกชาวบ้านแล้วคุณจะเอาพิมพ์ชาวบ้านไปเช่ากับบล็อกวังหน้าได้ยังไงเล่า
วังหน้า
องค์นี้ผมก็
บล็อกชาวบ้านแล้วก็เนื้อพื้น
แล้วก็เนื้อ
จบเลย
เออ
ชาวบ้านนะครับเนื้อชาวบ้านที่สร้างโดยชาวบ้านก็คือ
องค์นี้ผมก็ชอบเลยองค์นี้
ช่างชาวบ้าน
ค่ะ
ชอบเลย
มันอยู่เอาเป็นว่า มีความสวยงามแตกต่างกัน
ค่ะ
พอมีวัตถุดิบหรือว่าความสวยงามแตกต่างกันแล้วเนี่ย เราต้องบอกว่าเราเลือกเราชอบแบบไหนนะครับ
ค่ะ เลือกทั้งสอง
แต่ตอน เรื่องทดสอบคือเอาง่ายๆมันแท้ทันยุคสมเด็จทั้งคู่แต่นี้คือเนื้อหาเราต่างกัน
ค่ะ ต่าง
มันอยู่ในวังกับอยู่ข้างนอก
ต่างยุคกันด้วย
นี่พิมพ์อะไรครับองค์โบราณ
อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่โบราณก็คือพิมพ์เส้นลวด
เป็นนวด
พิมพ์ใหญ่เส้นลวดไม่เอาละผมเห็นใจพระท่าน
สงสารครับสงสารพระ
เห็นใจพระท่านเดี๋ยวการจะว่าเป็นพระที่สร้างจาก ชาวบ้านไม่มีคุณค่ามีคุณค่าเหมือนกันนะครับมีคุณค่าเหมือนกัน
มีคุณค่าหมดค่ะมีคุณค่าหมด
คือทันยุคสมเด็จเหมือนกันเพราะมี
ค่ะ
การงอกของแคลไซต์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาวะของเนื้อหาเหมือนกันไม่เอาครับไม่เอาเราไม่เทียบอย่างนั้น
นี่
เนี่ย
ปิด
ต้อง
ท้ายปิดท้าย
นี่ติดใจมากครับชอบมากองค์นี้
พี่อำยาจะไปห้อยคอนะครับ
แต่หน้าบ้านขอผู้หญิงด้วยแต่หน้าบ้านเลย
คุณหญิงบอกว่าห้อยคออย่าง
ไม่ ก่อน อันนี้อาจจะได้นะครับตอนนี้
ไม่ได้เลย
ก่อนนั้นผมพระคุณหญิงก็อาจจะได้นะครับไอ้นี่หยิบองค์ใส่ติกมาได้ เดี๋ยวนี้จะขอองค์หนึ่ง รู้ว่ามันหรือรักจริงหรือเปล่าขอหรือ นี่นะครุฑสายวัง
สาย
สายวางสายวาง
การประดับประดาเขาเนี่ยก็ทางการสร้างนะครับแล้วก็เนี่ยคาบรักคาบชาติที่มันเสื่อมสภาพมันเก่ามันทันยุค แล้วข้างหลังมีพระสมเด็จเข้าไป
นี่หลังด้านหลัง
นี่แหละผมมานั่งสอนไปแล้วครับ
คือนอกจากที่ซับซ้อนเนี่ยยังมี พระเรืออะไรจะบอก
เป็นเนื้อดินครับทั้งพระทั้งพระแม่องค์พระที่เป็น
องค์พระก็เหมือนกันองค์เหมือนกัน
องค์ก็เหมือนกันดินเกาหลี ในกลุ่มนี้เขาจะใช้ดินเกาหลีเพราะดินเกาหลีความละเอียดและปั้นรูปได้สวยที่สุดพระได้สวยที่สุด เนี่ยเก่าแล้วครับคาบทองที่มันแห้งเหี่ยว เสื่อมสภาพ
ค่ะ
มันแท้ทันยุคโดยที่เราไม่ต้องมากังวลกัน
ใช่
ใหญ่หายไปไหนแล้วที่
ผมอยากอยู่ครับ
คือถ้าเล่นสายวังครับคุย ต้องเจอคนคอสายวัง ใหญ่เหรอ
ใช่องค์ใหญ่ผมหาย
ทุกเหรอ
ใหญ่เนี่ย
อ๋อ เป็นอาจารย์บอย
มาดู ผมหาย ที่หลวงปู่แล้วหนีเลย
ปูนี้เลยครับ
ปูนี้เลย
ปูนี้เลยไปเข้าธุดงค์เลย
หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอเลยไปไม่ได้แล้วสุดแล้ว
กี่ชั่วโมงแล้ว
คือถ้าแยกส่องวันหลังนี่เราจะส่องทีละองค์พอนะ ส่องทีละองค์ทีละองค์พออาจารย์บอยอันนี้ส่องหลายองค์นี้ชั่วโมงหนึ่งคนเบื่อเลย
อย่าเพิ่งเบื่อ
ขอบคุณ FC นะครับที่ดูจบคลิปนะครับเพราะว่าปาไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ
รักน้อยๆจะดูนาน
เออรักน้อยๆดู
ที่ทางช่องต้องทำไว้ละเอียดนะครับเพื่อเป็นประวัติศาสตร์นะครับว่าพระเหล่านี้มีอยู่จริงแต่ไม่ได้ถูกบันทึกนะครับ
ๆไม่ครับมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านเก็บไว้ก็ได้ครับเพราะว่าท่านอาจจะมีอยู่แต่ท่านได้ประโยชน์ครับคือดูน้อยๆแต่ดูนานๆท่านอาจจะได้พิมพ์พระเอ้ยวันนี้ฉันเก็บไว้ให้เมื่อก่อนไม่ได้เก็บไม่ได้คิดว่ามันแท้
ครับ
อาจจะเหมือนคุณหญิงอะของเล่นหรือเปล่าวะ
ค่ะ เออใช่ เพราะเราไม่ได้ศึกษาไงเมื่อก่อน
พวกนี้เป็นเนื้อดินเกาหลีแต่เขาลงรัก
ค่ะลงรักปิดปิดไว้
ลงรัก ลงรักปิดทองไว้ครับมันมีอายุแล้วครับพวกนี้มันมีอายุแล้ว ปิดประตูเก๊ปิดประตูข้อพิพาทที่ว่าไม่ทันยุคนะครับนี่ที่ว่าไม่ทันยุค
คือใครเล่นพระสมเด็จเนื้อเกาหลีจงสบายใจได้นะครับว่ามีการสร้างอยู่จริง
สบายใจสองชั้นครับเพราะว่าวัตถุดิบมันแพงนะครับมันแพงเพราะว่าไม่มีการนำมาใช้
ครับ
นะ เก่าเนี่ยทัน